สวัสดีครับ ผมเลเชสิตจากบริษัท codemobiles นะครับ ก็มาต่อกับ Coroutine นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Coroutine นะครับ ในการสร้าง Coroutine แบบที่เขาเรียกว่าเราต้องการดักฟังผลลัพธ์ เราจะเห็นว่า Coroutine ที่เราทำการรันก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าสั่งรันโดยที่เรารันแล้วก็ลืมเลยว่า เอ๊ะ ในเคสนี้เนี่ยมันรันเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ผลลัพธ์มันมีไหมนะครับ เพื่อง่ายบางครั้งเราต้องการจะรันงานใน coroutine เราต้องการจะให้มันสามารถทำการ return ผลลัพธ์กลับมาเราได้ด้วยทำยังไงล่ะนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการสร้างเป็น run demo เก้า ขึ้นมา ผมจะทำการสร้างตัว coroutine ขึ้นมานะครับ scope แล้วก็ dot ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนจากคำว่า launch นะครับ ให้เป็นคำว่า async async จะคล้ายๆเหมือน launch นะครับ แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือ async มันสามารถทำการเขาเรียกว่าดักผลลัพธ์นะครับที่มัน return นะครับออกจากนี้ได้ด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าการ return เนี่ยไม่ใช่พิมพ์ก็ว่า return นะครับมันไม่ใช่พิมพ์อย่างนี้นะนะครับ มันจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า syntax lambda code return ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ว่าคุณจะ return อะไรคุณก็พิมพ์เข้าไปเลยรออย่างนี้เลยนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะ return คำว่า เขาเรียกว่า result โอเคแล้วกันนะครับ โดยที่ตรงนี้ผมอาจจะมีการ delay นิดนึงนะครับ ให้มีการ delay นะครับ หรืออาจจะจำลองว่าผมไปเรียกโค้ดที่ delay ดีกว่าง่ายๆ ไม่อยากมันเยอะนะครับ ก็ delay มาสักสามนะครับพัน millisecond หรือ สาม วินะครับ คราวนี้ผมจะทำการจำลองว่าผมทำการสร้าง coroutine ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น coroutine ที่เป็น async เหมือนกัน หรือจะเป็นลักษณะของ launch ก็ได้นะครับ แล้วผมต้องการจะเหมือนกับดักฟังผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์ที่มันรันเสร็จจากไอตัวเนี้ยนะครับ มันคืออะไร ผมจะทำการดักฟังได้ไงนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำการเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า job ได้ครับ val job นะครับ เท่ากับครับ อันนั้นก็สร้างเจ้าตัว coroutine scope ตัวนี้ขึ้นมานะครับ launch ไปเลยก็ได้ จะเป็น launch หรือ async ก็ได้ย้ำนะครับหลังนั้นเราก็อาจจะทำการเขาเรียกว่า print อะไรบางอย่างง่ายๆก่อนแล้วกัน ในการพิมพ์คำว่า log นะครับ d แล้วก็ tag เข้าไป แล้วก็ เขาเรียกว่า begin แล้วกัน ผมไม่จะพิมพ์อะไรนะครับหลังนั้นก็อีกบรรทัดหนึ่งผมก็ทำการบอกว่าผมต้องการจะทำการรอผลลัพธ์นะครับจากตัวนี้ว่าผลลัพธ์มันคืออะไรก่อนที่จะทำงานอะไรบางอย่างต่อจากนี้นะครับ ก็ผมก็จะทำการพิมพ์คำว่าปุ๊บ job นะครับ ตรงนี้ต้องใส่เป็นบล็อกนี้ job แล้วก็ await ครับพูดง่ายเมื่อเราใช้เขาเรียกว่าการสร้าง coroutine ด้วยชื่อว่า async นะครับ ก็คือแทนจะเป็น launch ใช้ async จะส่งผลให้ job เราเนี่ยสามารถ await เพื่อหยุดรอผลลัพธ์ที่มัน return ออกมาจากนี้ได้ มาดูกันครับว่าจริงไหม นะครับ ก็คือพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณต้องการจะได้ผลลัพธ์จากงานงานหนึ่งใน coroutine coroutine หนึ่งนะครับ มาสามารถดึงค่าได้ใน coroutine หนึ่งคุณก็สามารถใช้อย่างนี้ได้ await คุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะถูกปริ้นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นมาสัก สาม วิ ตรงนี้ยังถึงถูกเรียกถูกต้องปะตรง begin นี่อาจจะเขาเรียกว่าลบทิ้งก็ได้นะครับเป็นอย่างนี้แทน run อีกทีนะครับการได้กันพลาด แต่คุณจะเห็นเลยว่าตัว ตัว begin จะถูกเรียกก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาสามวินะครับ ผลลัพธ์ถึงจะกลับมาย้ำว่าตรงนี้เราไม่ได้ทำการปริ้นนะครับ แต่ที่มันกลับมาเพราะเกิดจากการที่เรา return ผลลัพธ์นะครับผ่านตัว job แล้ว job เราต้อง await การ await ก็คือจะเป็นการ หยุดรอฟังผลลัพธ์ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเราไม่ await ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ในเคสนี้ ได้ในเคสนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะปริ้นอะไรออกมานะครับ เพียงแค่ว่า ผมแค่จะบอกว่าการที่เรา awake ไม่ได้หมายความว่างานตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าไงต้องเรียก awake ก่อนแล้วงานใน coroutine จะรันนะครับ งานใน coroutine มันรันทันทีที่เราสร้างมันขึ้นมาโอเคไหมครับ ทันทีที่เราทำการ async งานตรงนี้ถูกเรียกเรียบร้อยแล้วครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราต้องการจะดักฟังผลลัพธ์ของงาน เราก็สามารถ dot awake นี้ได้นะครับ คราวนี้ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าจริงไหมนะครับ ก็ ในกรณีนี้ผมอาจจะทำการเขาเรียกว่า print ตรงบริเวณนี้ก่อน เพื่อทำการพิสูจน์ว่าโค้ดตรงนี้ถูกเรียกนะครับเขาเรียกว่า ทันทีที่คุณทำการสร้างมันขึ้นมา แต่ต้องรอประมาณ สาม วินะครับ มันถึงจะ return ผลลัพธ์กลับมาให้เรา มาดูกันนะครับว่าจริงไหม นะครับ ก็จะเห็นว่า start ถูกเรียกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย begin แล้วก็อีก สาม วิค่อย return ผลลัพธ์ ก็อย่างที่บอกครับ ในเคสนี้คุณไม่ต้อง await ก็ได้ เพราะโค้ดตรงนี้ถูกเรียกก่อนนะครับ อ่า หรือจะทำการลองลบ await ทิ้งก็ได้นะ เพื่อความสบายใจ จะลบนี้ทิ้งดูนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าในเคสนี้โค้ด start น่าจะถูกเรียกหรือเปล่า ก็น่าจะคงถูกเรียกเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมถูกเรียกนะครับ โอเคนะนะครับ ดังนั้นก็ awake หรือไม่ awake ไม่มีผลกับการที่ จะกำหนดว่าตัวนี้ จะถูก run ไม่ถูก run มันถูก run ทันทีครับที่เราทำการสร้าง coroutine ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราต้องการดักฟังผลลัพธ์ใช้ awake นั่นเองนะครับ ในกรณี awake เนี่ยเราสามารถ awake นะครับหรือหยุดรอผลลัพธ์ภายใน coroutine ได้ด้วย ซึ่งทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน ในคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ